ฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหม
เออได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
โอเคไอ้แม็กได้ยินเสียงไอเบียร์ปะ
ได้ยินได้ยิน
โอเค
ไม่ใช่แม่งซูมมาใกล้หน้าจอเกินไปไง
อยากให้เขาอัดเกมนี้จริงๆไหม
<laughs> เดี๋ยวดิ
เอาดิได้นะคอนเทนต์เนี่ย
แล้วก็สามารถเลือกดาวก็ต้องเลือกผ่านอันนี้
ถ้าอยากให้เขาอัดต้องรอวันอย่างน้อยต้องวันศุกร์อะถึงว่างอัด
ได้ชิววันศุกร์กูว่าง
ว่างอัด เออต้องว่างอัดตอนกลางวันไว้กลางคืนใช้เสียงเยอะไม่ได้
ถ้ามึงเล่นมึงก็เล่นกันข้างอยู่ในข้างบนในยานก็ได้เนี่ยแล้วกดเปลี่ยนหน้าจอเอาอะดูคนอื่นนะ
เอ๊ะ
เฮ้ยตัก เฮ้ยตากล้อง
แต่มันเป็นตากล้องนะเว้ย
อยู่แต่ในยานเหรอ
<laughs> เอาก็แบบเกม intense gameplay อะ
เฮีย
ตั้งชื่อ
POV เหรอไอ้สัส
<laughs> เออไอ้นั่น POV อะ ไม่มีปรับกราฟิกเดี๋ยวขัดใจมากเลย
<laughs> มันจะปรับเป็นอะไรอะภาพมันก็ดินน้ำมันอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้ชิ้นนี้ก็เต้นจังเลยเฮ้ยออทิสติก
<laughs> อยู่นิ่งไม่ได้
กูดูคลิปมาแล้วคลิปกูเก่งไอ้เหี้ยมั่นใจ
A few minutes later.
มีเสียงอะไรด้วยวะข้างใน มีเสียงอะไรเคาะประตูด้วยอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่กล้าเปิด
กูว่า กูว่าข้างในต้องมีอะไรสักอย่างเชื่อกูปะ
อะไรวะ เออ เอาไว้เราไม่ต้องยุ่งแล้วกันไหมไปข้างหน้าด้านดีกว่า
อยากรู้ไหมเบียร์ อยากรู้ว่าเดี๋ยวกูเปิดให้
ไอ้เหี้ยไม่ต้องไอ้หลังจะตนอะไอ้เหี้ยโดนเกาะหัวขึ้นมาจบนะ
เนี่ยมีแน่เลยเนี่ยเลย
เฮ้ยอะไรวะ
เสียง
เอ้า
อ่านอ่ะ
ไอ้พวก
จะเจอผีหรือไอเบียร์ข้างใน
เร็วๆดิเฮ้ยช้ารอนานแล้วเนี่ย
เต้น ยืนเต้น
ช้าว่ะ
เห็นไหมบอกแล้วมันมาก่อนแล้ว
กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเดินมาทางไหนไอเบียร์
กดคลิกขวาเลยดิโง่เอ้ย
ครับ
เฮ้ยมี New Creature Data เฮียเลยนะเฮ้ย
เอ้ ย สลาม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 
ปิดเลย
สลามสลาม โอ้โห
โอ้ควัน
โอ้โห
เราควรเข้าไปจริงเหรอ
ปิดให้แล้ว ว้าวคุ้มมากเลยไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยเพื่อน
มีสลามไง กดอะไรย่อวะ
Control
เสียงอะไร
สลาม เราไปแล้ว
ตารางเสียงนี้เหรอ
<laughs> กำลังหิว ไปทางนู้นดีกว่า เดินน้ำที่แค่มืดมืดเกิน
เอ้ยเอ้ยนั่นไม่ใช่สลาม
ไอ้ฟุกด้านหลังเดินน้ำดิ
เอ้า
อ่ะ
ฟุก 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 ไอ้ฟุก ไอ้ฟุกเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ฮัลโหล
นี่คือเสียงจากสวรรค์ไอ้ฟุกตกเหวตาย
กูกลับยานแล้วเหี้ยไม่อยู่แล้ว ไอ้เหี้ยน่ากลัวเกิน
Music make you lose control. Music make you lose control.